ปัจจุบันนี้อายุหกสิบสามนะฮะหกสิบสามปีแล้วเอ่อมีอาการเป็นยังไงครับเห็นบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้ว
พอเรามันเป็นแล้วมันเวียนหัวขึ้นไม่ได้เลยมองเพดานก็ไม่ได้
เป็นตอนไหน
ตอนเช้ามืด
ตื่นเช้าขึ้นมา
จ้ะ
จะลุกจากที่นอน
ขึ้นไม่ได้
ลุกขึ้นไม่ได้
ต้องให้ลูกช่วยพยุงขึ้นพิงกับข้างฝา
เออเมื่อกี้ได้ยินแต่ไม่ชัด
<laughs> เออ
มันเหมือนกับอะไรนะ
เหมือนไอ้ไงมันเวียนหัวมันมองอะไรไม่ได้เลย
มันจะกระชากหัวใจ
มันก็ชากหัวใจออกเลยเป็น
โอ้โห
มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย
อันแรกก็คืออาจจะเกิดการอักเสบมาก่อน เช่นเวลาเราเป็นหวัด
อืม
ช่องหูตาจมูก
มันต่อกัน
คออะไรมันต่อกันหมดนะคะ
อ่า
มันก็อาจจะทำให้เกิดถ้าเราอักเสบคออะไรมันก็อาจจะต่อไปที่หูแล้วทำให้หูอักเสบด้วย
ครับ
อันนี้อันหนึ่ง
อ่า
อันที่สองก็อาจจะเป็นหินปูนที่เกาะอยู่มันหลุดออกไป
อือหือ
อ่า
ฮะ ซึ่งอันนี้หมอเขาก็จะมีวิธี บางทีมันก็กลับคืนเข้าไปเองบางทีหมอเขาก็มีวิธีที่จะทำให้มันกลับไปสู่ที่เดิม
ครับ อืม
อีกอันหนึ่งก็คือการไหลเวียนของเลือดอาจจะไม่ดี เพราะว่าอาจจะเกิดจากอายุด้วย
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาน้ำในหูไม่เท่ากันนี่มักจะเกิดกับคนที่ สูงอายุหน่อย
อืมตกใจไหมครับ
ตกใจบอกต้องถามหมอว่าโรคนี้ยังมีเหรอ
ฮะ
<laughs> ไอ้โรคเวียนหัวไอ้น้ำหล่อเลี้ยงหูไม่เท่ากันยังเคยถามหมอหมอโรคนี้ยังมีเหรอ
อ๋อแล้วคุณหมอให้ยาอะไรมาทานนะ
<laughs> อืมหลายตัวเนาะแล้วก็ฉีดยาด้วยอะไรด้วย
อืม แล้วยังเป็นอีกไหม
ก็เป็นมาก็คุณดาก็แนะนำให้มาอาหารเสริมนี่แหละ
อืม
ก็ก็ลองกินดูหักดิบยานั่นเลยไม่เอาเลยแล้วกินเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด
คือหมายความว่าตอนทานยาก็ยังไม่ดีขึ้น
จ้ะ
ยังเป็นอยู่
จ้ะ
โอ้งี้แสดงว่ามีหลายสาเหตุที่ที่เป็นต้นตอของอาการนี้
อืม อืม
ก็อันนี้เราไม่ทราบสาเหตุนะคะ
อ่
อืม
ว่ามันเกิดจากอะไร
า
อ่าฮะ
นะคะ
อืม
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหลายวันค่ะในการทานแล้วก็อาจจะต้องคนที่เป็นเยอะๆก็อาจจะต้องทานขนาดสูงด้วย
ครับครับ
นะ บางคนที่เป็นน้อยก็ทานวันละเม็ดอะไรยาสำหรับ
อืม
ที่เขาใช้เนี่ยนะคะบางคนที่เป็นเยอะก็อาจจะต้องทานขนาดสูงแล้ววันละสามครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อาการ
อืม อือฮึ
อืม
แล้วแล้วผลเป็นไงครับสิบห้าวันผ่านไป
ก็เหลียวได้อะไรได้ไม่ไม่วอกแวกก็ไม่เป็นไรแล้ววอกแวกนี่ก็ไม่เป็นไรอะ
แล้วไม่กลับมาอีกเลยเหรอฮะ
ยังไม่มาเลยเนี่ยกินไปกล่องแรกอะยี่สิบยี่สิบสี่วันน่ะ
ครับ
กินแล้วก็กินต่อเนื่องมาทุกวันนี้
อืม ทุกวันนี้ก็ยังทานอีก
ทานอยู่
มีมาทักไหม
ยังไม่ทักอย่าทักเลย
<laughs>
<laughs> ทักอย่างอื่นเถอะอย่างนี้โอ้ทรมานทรมานมาก
โอ้มันทรมาน อาจารย์ครับอย่างกรณีนี้ทำไมทานสี่เม็ด สิบห้าวันเห็นผล
ครับ จริงๆสิบห้าวันนี่เป็นอาการที่ค่อนข้างหนัก ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็กินแค่วันละสองเม็ด
อืม
อ๋อ
แล้วภายในไม่กี่วันน่ะเขาก็จะดีขึ้นนั่นคืออาการเบาๆ
ครับ
กรณีอย่างนี้ก็คือ ที เอช สอง สูงมากๆหน้าที่ของเราก็คือทำให้
ครับ
ที เอช สอง มันลดลง ได้มีการใช้ สี่ แคปซูลต่อวันให้ผู้บริโภคได้ใช้
ครับ
แล้วก็เช็คเม็ดเลือดขาวในวันที่ สิบห้า สีเขียวคือคนที่กินแคปซูลของเรา สีเหลืองคือคนที่กินแคปซูลแป้ง เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง หลั่งสารออกมาชุดหนึ่ง ซึ่งเราวัดเป็นชุดนะครับ แล้วก็มีวงเล็บปีกาว่านี่คือออกมาจาก ที เอช หนึ่ง แล้วส่วนอีกอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ ที เอช สอง เราจะเห็นว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ที เอช หนึ่ง มันเด่นกว่า ที เอช สอง นะครับเพราะนั้นใครก็ตามที่มี
อืม
ที เอช สอง อยู่เยอะ จะถูก ที เอช สอง จะถูกดึงลงมา แล้วในที่สุดภาวะ
ครับ
ที เอช หนึ่ง ก็จะกลับมาเด่นอีกทีนะครับ
อืม
นอกจากนี้ครับ ถ้าหากว่าเราจะมีอะไรมากเกินไปในในเลือดของเรา เราก็ยังมี T regulator ชุดสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ชุดสุดท้ายตรงนี้นะครับ นะซึ่งมันมีเพิ่มมากขึ้นนะเพิ่มมากขึ้นตรงนี้มันก็จะเป็นตัวที่ไปลด ที เอช สอง โดยตรงซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจากการที่เรามี
อืม
ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น T regulator เพิ่มขึ้น มันไปลดระดับของ T helper ทู
ครับ
ที เอช สอง ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการ
ทุกวันนี้ไม่กลับมาแล้วนะ
ยังไม่มาเลยเนี่ยตั้งแต่
เอาสักสักสองเม็ดต่อวันนะอย่าทิ้งไปเลยน
จ้ะ
อ่า
ตอนนี้กินเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ะครับ อ่าโอเคครับ
อ่าวันละสองเม็ดก็จะทำให้แข็งแรงด้วย
จ้ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณคุณประยงเองแล้วครับ